Gundam SEED Freedom ได้เข้าฉายในไทยรอบปกติสักทีครับกับ Gundam SEED ที่ห่างหายไปนานกว่า ยี่สิบ ปี Gundam SEED เริ่มฉายภาคแรกในปี สองพันสอง ซึ่งในปีนี้เราคนไทยก็มีโอกาสได้ดู Movie Gundam SEED Freedom ในโรงภาพยนตร์แบบเรียกได้ว่าชนโรงกับทางญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ครับ เนื้อเรื่องผมว่าเล่าให้ฟังก็ไม่เป็นการ spoil ครับ ภาค Freedom เนี่ยจะเล่าเรื่องราวหลังจากจบภาค Destiny ผ่านไป สอง ปี SEED ภาคแรกเนี่ยมันเป็นปี Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เนาะ Destiny เป็น Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบสาม ส่วนภาค Freedom เป็นปี Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบห้า ครับ โลกนี้ยังไม่สงบสุขครับ พวก Blue Cosmos เองก็เริ่มใช้ความรุนแรงแบบหนักข้อขึ้น ทางแพลนเองก็มีหลายคนที่ยังสนับสนุนแผนการ Destiny Plan ที่ประธานดูรันดัลเคยชูเอาไว้ครับ ถ้าใครจำไม่ได้ Destiny Plan มันคือโปรเจกต์ที่จะกำหนดบทบาทของมนุษย์โดยใช้ ดี เอ็น เอ ครับ ว่าใครควรจะทำอะไร เหมาะสมจะมีความสามารถทำหน้าที่ใดในสังคม ถ้ามองแบบมหภาพแล้วเป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็น่าจะมีประสิทธิผลมากๆด้วย แต่ถ้ามองในมุมของปัจเจกแล้ว การถูกกำหนดว่าใครต้องทำอะไรตั้งแต่แรกเกิดเนี่ย มันสุดโต่งเกินไป ใครจะเอาก็เอาเหอะ ผมไม่เอาอะ ภาคเนี้ยพวกคีระเขาจะไปอยู่ในองค์กรที่ชื่อว่า Compass ครับ ไม่ใช่ Tri-Ship Alliance แบบที่เราเคยเรียกกันแล้ว หน้าที่ก็ประมาณเข้าไปหยุดยั้งสงครามและพยายามจับกุมตัวผู้นำทัพของ Blue Cosmos เพื่อหยุดยั้งเหตุความรุนแรง แต่เรื่องราวมันบานปลายครับ เพราะดันมีคนที่มีแนวคิดขั้วตรงข้ามกับ Blue Cosmos เข้ามาใช้ความรุนแรงและกระทำการที่เหี้ยมโหดกว่าพวกตัวเอกจากภาคเก่าๆที่เราคุ้นเคยก็เลยต้องกลับมารวมกำลังกันเพื่อหยุดยั้งเหตุการณ์นี้อีกครั้ง และไม่น่าจะถือเป็นการ spoil นะครับ มันก็จบลงด้วยดีอย่างสองภาคแรกนั่นแหละครับ เล่ามาซะขนาดนี้ ถ้านี่ไม่ใช่การ spoil แล้วไอ้ที่เรียกว่า spoil มันคืออะไรอะคำตอบก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาใส่มาในเรื่องนี้ต่างหากครับ ที่เราไม่ควรรู้ก่อนไปชมรายละเอียดที่ชวนให้เราคิดถึงให้เรานึกย้อนกลับไปถึงสองภาคแรกที่เราผูกพันนั่นแหละครับ อันนี้ต่างหากไฮไลท์ของเรื่องครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูไปดูเลยครับ ตอนนี้มีฉายโรงแบบพากย์ไทย ความยาวของเรื่องอยู่ที่ สอง ชั่วโมง ตัวอย่างหนังอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เตรียมเวลาไปสักสองชั่วโมงครึ่งนั่นแหละครับ หลบ spoil กันให้ดีครับ แล้วไปดูกันก่อนนะครับ ถัดจากเนี้ยจะเป็นความรู้สึกหลังดูและ แน่นอนว่ามีบางจุดที่เป็นการ spoil ถ้าไม่ได้ดูมาก่อนน่าจะไม่เข้าใจครับ และทำให้เสียอรรถรสเปล่าๆด้วย เพราะงั้นปิดคลิปก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกันหลังจากชมภาพยนตร์แล้วนะครับ เอานะ ใครที่ดูแล้วไปต่อกันเลยนะครับ ถามว่าผมชอบภาคนี้ไหม ผมโคตรชอบครับ ถามว่าผมเกลียดภาคนี้ไหม ผมโคตรเกลียดเลยครับภาคเนี้ยเหมือนสร้างขึ้นมาเพื่อ service แฟนๆให้หายคิดถึงอ่ะ วิธีการดำเนินเรื่องหรือองค์ประกอบหลายๆอย่างก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ครับ ให้ความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับสองภาคแรกเลย ถามว่าแย่ไหม ถ้ามองในฐานะคนดูอนิเมะก็ต้องบอกตามตรง ผมรู้สึกว่าเนื้อหามันเชยมาก เดาทางง่ายมากครับแต่ถ้าถามในฐานะคนที่ชอบ Gundam SEED ไอคนที่ตามซื้อ วี ซี ดี ทีละแผ่นทีละแผ่นในวันแรกๆที่ออกขายในสมัยนู้นน่ะ ผมมีความสุขที่ได้ดูภาค movie นี้จริงๆครับ ผมกล้าพูดเลยนะ ว่าเขาไม่ได้ทำมาเพื่อคนที่ชอบกันดั้มเขาทำออกมาเพื่อคนที่ชอบ Gundam SEED หลายคนที่ไปดูมาแล้ว บอกว่า part ดราม่าเหมือนนั่งดูละครหลังข่าว โอ้โห อันนี้ผมขอแย้งครับ ผมว่าเหมือนนั่งดูโหนกระแสมากกว่า ฝ่ายชายบ้างานทำงานจนดึกดื่น เวลาพูดคุยกันก็น้อยลง หลังๆมานี่ไม่ได้มีเวลาให้กับฝ่ายหญิงมากนัก ฝ่ายหญิงเอง พอได้เจอชายหนุ่มอีกคนหนึ่งในที่ทำงาน ก็ดูเหมือนจะพูดคุยกันถูกคอ ทั้งฐานะแล้วก็ความสามารถดูเข้ากันเข้ากันได้กับอีกฝ่ายหนึ่งครับ ความสัมพันธ์ของชายหญิงที่คบหากันมาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น ก็เลยเกิดระยะห่างกันมากขึ้น ไอ้ผู้ชายคนใหม่นี่ก็อยากได้ฝ่ายหญิงมาครอบครอง แล้วก็วางแผนกับพรรคพวกลงมือฆ่าฝ่ายชาย ผมว่าพี่หนุ่มกรรชัยควรทำเรื่องนี้ครับเรตติ้งกระฉูดแน่ๆ ช่วงโซเชียลอย่าลืมต่อสายคุยกับครอบครัวไอ้ชายโฉดนี้ด้วยนะเรียกเรตติ้ง ที่เหมือนละครหลังข่าวเนี่ยมีอยู่ฉากเดียวครับคือฉากจบที่เป็นคู่พระนางยืนอยู่ริมชายหาด แต่คู่นี้มันยืนแก้ผ้าเว้ยทำไมต้องแก้ผ้าวะ โดยภาคนี้ครับจะมีการเปิดเผยความลับของลักซ์คลายที่เรียกได้ว่าเพิ่งเปิดเผยหรือเพิ่งคิดได้สดๆเอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ความลับที่ว่าก็คือลักซ์ไปฉีดริมฝีปากมาครับ ปากอิ่มเชียว ในส่วนของโมบิลสูทแค่ดูช่วงแรกๆของเรื่องเนี่ยผมก็คืนข้อมูลหุ่นยนต์ในจักรวาลกันดั้มไม่ว่าจะ ยู ซี ซี อี เอาคืนซันไรท์ไปให้หมดครับ เพราะโมบิลสูทในภาคเนี้ยมันมีหุ่นที่ใช้ต้นแบบมาจาก ยู ซี เข้ามาแบบ นี่มันไม่ใช่แรงบันดาลใจแล้วอะแล้วผมก็จะไม่หาเหตุผลด้วยว่าทำไมหุ่นมันถึงหน้าตาเหมือนกัน ภาคก่อนมันจะมีแซกมีกูฟเข้ามา ภาคนี้จะมีแก๊งมีเกลกุ๊กมีสก๊อกก็แล้วแต่เลยครับ ผมจะถอดสมองแล้วใช้หัวใจดูล้วนๆเลยแล้วกัน อุ้ย แต่ว่าภาคเนี้ยชินอสึกะน่าเอ็นดูนะครับ เหมือนช่วยเจ้าชิน ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าช่วยคนดูให้รักเจ้าชิน หลังจากที่ภาคเดซินี่เนี่ย คนดูส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกเหม็นหน้าไอ้หนูนี่มากๆครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าในเรื่องเนี่ยเขาเรียกฉายาไอ้เจ้าชินว่าอะไร ผู้พิฆาต Freedom หรืออะไรประมาณเนี้ย แต่ไอการที่เจ้าชินมันจิ้มพุง Freedom ในภาคเดซินี่ถือเป็นตราบาปในชีวิตไอ้หนูนี่มันเลยนะ <laughs> คือถือซะว่าเองใช้กรรมแล้วก็แล้วกันเนาะดูภาคนี้จบเนี่ยผมว่าเจ้าชินไปยืนคู่กับไอเฮียทั้งสองคนในฐานะตัวเอกได้ละ ในฐานะพระเอก new gen น่ะเรียกได้ว่าภาคนี้ช่วยแก้กรรมให้เจ้าชินมันได้ครับ ดาบคาตานะในแพ็คใหม่ของ Freedom ชวนให้นึกถึงกาเบล่าสเตรทของโลกิลจากภาค Gundam SEED แอสเตรเหมือนกันครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นคนละเล่มกันแต่ก็ชวนให้เราคิดถึงภาค side story ที่ไม่ได้หยิบมาพูดในเรื่องได้อยู่ครับ ไม่รู้ว่าใครจะรู้สึกเหมือนผมไหมครับ แต่ว่าผมมาเศร้ามากๆเลยนะกับไอ้ฉากนั้นอ่ะ ไอ้จะพูดว่าไงดีวะ ไม่ให้มัน spoil เกินไปอ่ะ ไอ้ฉาก Going Merry จมอ่ะ เออ <laughs> คือโคตรสะเทือนใจเลยตอนดูนี่แบบโอ้โหเพลงขึ้นเลยครับ เอาเพลงมา พอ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 เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> การอ้างอิงถึงอะไรในภาคเก่าๆเนี่ยผมชอบนะครับ อย่างยุทธการบาจิลูเนี่ย ฉากยิงเลยมาเรียวลาเมียส มันย้อนกลับมาให้เราคิดถึงจริงๆครับ คำพูดที่ถ้าไม่พูดก็ถือว่าผิด ยังทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ อันนี้ก็ใส่มาให้เรายิ้มได้เหมือนกันครับ ไอ้จุดที่จะเรียกว่าไม่ชอบได้ไหมอะคืออืมจะว่าไม่ชอบก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ เรียกว่ารู้สึกจักจี้ดีกว่า นอกจากไอ้ตอนไปยืนแก้ผ้าริมทะเลตอนจบแล้วเนี่ย ก็จะมีพวก costume อย่างชุดอวกาศของลักซ์คลาย หรือการที่นางไปยืนกลางปีกในอวกาศเนี่ย มันสวยนะ แต่ทำทำไมอ่ะ <laughs> ไอฉากต่อสู้เนี่ยหลังๆนี่มันไปไกลเกินกว่า Super Robot แล้วครับ มันกลายเป็นกันพลา fighter กันไปแล้วอ่ะ แต่อย่างที่บอกครับ ถอดสมองดู คิดซะว่ากลับไปงานเลี้ยงรุ่นแล้วได้เจอกับเพื่อนเก่า ไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรมา เอาใจมาคุยกันล้วนๆ แล้วมันจะ happy มากๆครับ ถามว่ามันขัดตาไหม ขัดตา แต่ถามว่าขัดใจไหม ไม่เลยครับ โคตรมัน ภาคนี้มีการเฉลยถึงความสัมพันธ์ของสองตัวละครที่ดูจะเป็นปริศนาชวนอึนให้กับกองอวยเถียงกันมาถึง ยี่สิบ ปี ในที่สุดก็ไม่ต้องเถียงกันแล้วครับ ฝ่ายชายเป็นช้างเท้าหน้า ส่วนฝ่ายหญิงเป็นควานช้างครับ นั่งบังคับทางไกลอยู่บนโลกโน่น เป็นอีกฉากหนึ่งที่คิดไม่ถึงจริงๆ บ้าบอเป็นที่สุดครับ แต่ก็ดีใจนะครับที่คู่นี้ยังน่ารักเหมือนเดิม ส่วนน้องเมลิน น้องสาวของลูน่ามาเรีย น้องทำทรงผมใหม่แล้วครับ ไม่ได้ผูกแกละสองข้างแบบภาคก่อนแล้ว ซึ่งก็ดูเป็นสาวสวยขึ้นเยอะออกมานิดเดียวแต่สะดุดตาสะดุดใจมากๆครับ ต้องบอกไหมครับว่าภาคนี้ใครเป็นนางเอก <laughs> ภาคไทยได้พี่ตุ๊กอรุณีกลับมาให้เสียงตัวละครที่เราคุ้นเคยครับ หลังจากหยุดรับงานพากย์ไปพักใหญ่ เสียงตัวละครที่เรารักเราคุ้นเคยกลับมาทั้งหมดเท่าที่จะกลับมาได้ครับ แต่นักพากย์รุ่นใหม่ๆก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ช่วยเติมเต็มความทรงจำของพวกเรายอดเยี่ยมมากๆเลยครับ ถึงผมจะหยอกจะแซวไปเยอะ แต่เพราะชอบเพราะผูกพันนะครับ ส่วนตัวแล้วถ้าไม่ชอบหรือเกลียดเรื่องไหนเนี่ย ผมไม่แซวครับ ด่าคือด่าเลย เรื่องนี้ชอบครับ และดีใจจริงๆที่ Gundam SEED ได้ดำเนินเรื่องราวต่อมาให้เราได้หายคิดถึงกัน คลิปนี้ผมพยายามจะไม่ spoil เพราะว่าผมเชื่อนะครับว่ามีเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดู แล้วอดใจไม่ได้ดูคลิปนี้จนถึงตอนช่วงนี้ ในเรื่องอ่ะยังมีอะไรมากกว่านี้นะครับ ผมไม่ได้แบบว่าพูดจนหมดเปลือกจนไม่ต้องไปดูแล้วไม่ใช่นะสำหรับคนที่ดูแล้วเราไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันหรือชอบตรงกันนะครับ เพื่อนๆชอบส่วนไหนหรือมีจุดไหนที่อยากพูดถึง เรามาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ คุณอาร์ตซาลารี่แมนผมไปดูมาแล้วแล้วก็ทำคลิปตามที่สัญญากันไว้แล้วครับ ครั้งหน้าจะมาพูดถึงการ์ตูนเรื่องอะไร เรื่องไหนน่าสนใจแนะนำผมได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ใครชอบช่วยกดไลค์ หากโดนใจช่วยกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ